เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iQOO Neo8 และ Neo8 Pro ซึ่งจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวท็อปอย่าง Dimensity 9200 Plus พร้อมกับหน้าจอ refresh rate 144 Hz ในราคาเริ่มต้น 10,000 บาทเท่านั้นครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือตระกูล gaming อย่าง iQOO Neo8 ที่มาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นได้แก่ Neo 8 Neo 8 Pro นะครับ โดยรุ่นหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่มีความน่าสนใจก็คือชิปเซ็ตที่ใช้นั่นแหละ ที่ใช้เป็น MediaTek Dimensity 9200 Plus อีกด้วยนะ เป็นเรียกว่าเป็นรุ่นแรกเลยที่ได้ใช้ชิปเซ็ตตัวนี้นะครับ มาที่ iQOO Neo8 Pro ก่อนนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 6.78 นิ้วนะครับ อัตราส่วน refresh rate 144 Hz นะ ในส่วนของกล้องเซลฟี่ 16 ล้านพิกเซล ด้านหลังประกอบด้วยกล้องโมดูลคู่นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเลนส์หลักนะครับ 50 ล้านพิกเซล Sony IMX 866 มี OIS กันสั่นและ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล ในส่วนของประสิทธิภาพ iQOO Neo8 Pro นั้น MediaTek 9200 Plus นะครับทำความเร็วเนี่ยเรียกว่ามี core ความเร็วสูงถึง 3.35 GHz เลยทีเดียว ทางภายใน Geekbench ของ Qualcomm นะครับแซงหน้า Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ RAM ให้มา LPDDR5X นะครับ 16 GB ROM UFS 4.0 นะครับ อยู่ที่ 256 GB และ 512 GB ครับ รันอยู่บนระบบ Android 13 ครอบทับด้วย Origin OS 13 นะครับ นอกจากนี้นะครับ iQOO Neo8 Pro นั้นจะมีแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จที่เร็ว 120 วัตต์พร้อมกับรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 7 อีกด้วยนะครับ ในส่วนของ Neo 8 รุ่นธรรมดา ก็จะคล้ายๆกับรุ่น Pro เลยในเรื่องของหน้าจอแบบเดียวกันนะครับ กล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซลแต่เปลี่ยนเป็นเซนเซอร์ไปใช้ของ Samsung GN5 นะครับ แล้วก็มี OIS กันสั่น Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล เซลฟี่ 16 ล้านพิกเซล คล้ายคลึงกัน ชิปเซ็ตจะใช้เป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ RAM LPDDR5 12 GB แล้วก็ 16 GB UFS 3.1 256 และ 512 ครับ Android 13 Origin OS 13 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ รวมถึง Wi-Fi 7 นะครับ เช่นเดียวกับรุ่น Pro เลย ราคาก่อนไปที่ราคาไปดูสีก่อนมี 3 สีครับ คือสีแดง สีเขียว สีดำนะครับ มีตัวเลือกรุ่นเริ่มต้นคือ Neo 8 นะครับ RAM 8 GB ความจำ256อยู่ที่ 2,299 หยวนหรือประมาณ 11,000 บาทครับ ในขณะที่ตัว Pro เริ่มต้นนะครับ RAM 16 GB ความจำ256 อยู่ที่ 3,099 หยวนหรือประมาณ 15,000 บาทเท่านั้นครับ รุ่นนี้มีวางขายในประเทศจีนนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะแล้วก็ต้องมารอรุ้นกันนะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะขายประเทศอื่นไหม แต่ ไม่แน่นะไทยอาจจะขายก็ได้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย